สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบข้างอันนี้ข้างอีกข้างหนึ่งหนึ่ง
ขัดเข่าด้วย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอึ๊บ
ขอผ้า
หนึ่งสอง
เอาเท้ามา
สาม สี่ห้า
โอ้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อุ้ยระวังหัวปู
โอ้
เจ้
โอ้โอ้เฮ้ย นั่งลงไปเหรอ
อ่าฮะ
ที่คุณครูสอน เอาที่คุณครูสอนนะ
อันนี้ครูสอนหรือเปล่า
เอาที่ครูสอน
ที่
โอเคปิดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ทรมานมากตอนนี้
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ แบบนี้ด้วยนะเฮ้
นี่มัน cool down จริงเหรอ
เรายืดขึ้นได้
เออใช่ โอ้โห นี่ต้องให้เทรนเนอร์สอน
หนึ่งสองสาม
ยืดขาไว้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยืดขา
ไปอีก กดพ่อๆลงไป ช่วยพ่อๆหน่อย โอ้ยช่วยหน่อย
อ๋อ
โอเค คืออายุมาก
โอ้ย Let's rock. อายุไม่ไหวเลยเจ้โอ้ยไม่ไหวละ
ยืดขาสิ ยืดขาสิเราอะ
ยืดขา
ยืดไปสิ
ไม่เอาละโอ้ย
แล้วก็เอาขาข้างนี้มาตรงนี้
อีกอะไร
ติดอีก ติดอีก ติดอีก
เอามันไม่ลงอะมันได้แค่นี้อะ
ถึงพื้นเลย
อ่ะยืดขาด้วย
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เอาข้างนี้มาจับตรงตรงจากข้าง
ทำไมทำไมคะ
จับจับ
จับจักรลาด้วย
มันมีจริงเหรอ
อีกอัน
ได้ละพอได้ละ
ไม่ได้ห้ามหงายอย่างนั้น ขาต้องติดพื้นเลย
ขาติดพื้นด้วย
แล้วทุกอย่างต้องติดพื้นหมด
ดีไงตัวติดพื้นด้วย
ไม่ถูกอันนั้นต้องติดพื้นค่ะที่พับเนี่ยต้องติดพื้นด้วย
เอา โอเค โอเค
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่
ของอายุได้ไหมคะ
ได้พอได้
โอเคของ
พอได้ พอได้
ของพอพอได้นะ
พอได้ พอแล้วนะ
โอเคขึ้นไปได้อ่ะฮึบอ่า
อายุไม่ได้ต้องการตรงนี้เขางาน cool down
สุขภาพแข็งแรง
อายุของ cool
นี่
ทำ
down
เหมือนไปวิ่งแล้วมาเรียนโยคะอีกรอบ
แบบนี้
เออ
ทำแบบนี้
อ่ะแบบนี้
โอ้โห นักเรียนไม่ได้ค่ะครู
ห้ามล้มเลยนะ
นัก
ห้ามล้มเด็ดขาดเลยนะ
นักเรียนได้แค่นี้ลูกโอ้ย
แล้วแถมพอยขาด้วย
โอ้โห
หนึ่ง สอง
ถอยขาด้วยนะเราอ่ะ
สาม สี่ห้าพออีกแล้วอันนี้พออีกแล้ว แบบนี้
ถอยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
ทรมานเหลือเกิน
เก้า สิบ
อ๋อ
ยังไม่จบ
หนึ่งสองสามสี่
ยอม
ห้าหกเจ็ด
ยอมแพ้
แปดเก้าสิบแบบนี้
เราอะมีไม่มีความพยายาม
แบบนี้อายุต้องพยายามดูสิ พยายาม
โอเค ยังไงนะคะ มา ยังไงคะ
นี่อย่างแรกถ้าเราตอนแรกเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วเรา
แล้วก็บิดตัว แล้วก็ลุกขึ้นมาลุกสิเราอะ
ขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็วางลงไป
ลุก
อันนี้ขาข้างนี้ตึง ตึงให้ได้ ตึงให้ได้
ตึงไม่ได้ลูก
ให้ติดพื้นให้ได้แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ที่ไข่ออก
แปดเก้าสิบโอเค
โอเค
ทีนี้วางลงไป
โอเค
วางลงไปให้ได้แบบนี้ แล้วก็ฟีบมาเหมือนเดิมอายุยลงไปเลยลง
เดี๋ยว มันไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นก่อน
อายุยแล้วทีนี้อายุยก็ฉีกขาแบบแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง
จะอ่อนเลยไงล่ะ
เอาอีกข้างด้วย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าไม่ถึง
อ่าโอเคอย่างนี้โอเคหน่อย
โอเค อ่ะ
ท่าสุดท้ายนะ
พอ
ฮู้
อายุยทำด้วยหนึ่ง
หนักด้วยนับด้วย
ดูพอต้นสิ อายุยดูพอต้น
ดูอยู่ค่ะ
พอต้นแก่กว่าอายุแต่พอต้นทำได้
ไม่ได้ให้ดูอะไรนะให้ดูอายุเราอะ
สอง
วันหยุดแทนที่จะแต่งหน้าเราไป พอแล้วเลิก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.